สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้เราอยู่กับตัวกางเกงรุ่นล่าสุดของ PIGER WORKS นะครับ
ใช่ครับผมสำหรับผ้า 27 ออน
กลับมาแล้วนะครับเพื่อนๆที่กำลังอยากได้และติดตามผ้ารุ่นนี้อยู่
ครับผม ครับผมหลังจากที่เราเปิดตัว 27 ออน Egyptian Cotton ไปเนี่ยครั้งแรกใน 15 Anniversary Chapter 3 ครับผมก็มีเพื่อนๆเนี่ยให้ความสนใจแล้วก็ยอดจองถล่มทลายเลย
ครับ
แล้วก็เรียกร้องให้กลับมาเมื่อไหร่จะกลับมาเมื่อไหร่จะกลับมาตอนนี้มาแล้วครับผม
ใช่ มาแล้วครับแล้วอยู่ตรงหน้าเราเลยนะครับมาครั้งนี้นะครับ detail จัดเต็มด้วย
ครับ detail จัดเต็มครับผม
ถูกความพิเศษเนี่ยเรามาเริ่มต้นกันเลยไหมครับว่ามีอะไรบ้าง
ดีครับก่อนอื่นก็คือผ้ารหัสนี้ครับชื่อว่า 27 GTT
ครับผม
27 on Giza Cotton Tough Tender 27 on Giza Cotton Giza คือเมืองในประเทศอียิปต์ครับผมก็คือแหล่งที่มาของ cotton ที่เรานำมาใช้กับกางเกงยีนรุ่นนี้เรารู้กันอยู่แล้วว่า Egyptian Cotton เนี่ย cotton เนี่ยมีความละเอียดแล้วก็นุ่มมากๆจะอยู่ในพวกเครื่องนอนอยู่ในพวกเสื้อเชิ้ตพรีเมียม ใช่พอมาเป็นกางเกงที่มีน้ำหนัก 21 ออนเนี่ยก็เลยเป็นผ้าที่มีความนุ่มมากๆก็คือตรงตามคอนเซปต์
ผม
Tough Tender ที่หมายถึงว่าแข็งแกร่งแต่นุ่มนวล
ถึงแม้จะเป็นผ้าที่มีน้ำหนักแต่สามารถใส่ได้อย่างสบาย
ครับผม เป็นผ้า 27 ออนที่เหมาะกับการปั้นเฟสที่สามารถใส่ได้จริงผ้าไม่ได้มีความแข็งมีความบาดขาด
ถูกต้อง
อันนี้มาเริ่มกันที่ detail เลยเนาะเห็นมีความแปลกตาไปมากเลยจากกางเกงยีนรุ่นอื่นของเรามีแมลงอะไรครับเนี่ย
อันนี้นะครับในตัว By Fashion เนี่ยนะครับก็จะเป็นตัวแมงสครับนะครับ
ครับผม แมลงสครับโอเค
ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวแทนของเทพเครปริโดยเทพเครปริเนี่ยเขาก็จะเป็นเทพที่สื่อถึงเรื่องของการเกิดใหม่นะครับชีวิตนิรันดร์อย่างเงี้ยครับ
อ๋อโอเคก็เหมือนเป็นแมลงที่ถูกนำมาเป็นเหมือนเครื่องรางเครื่องประดับด้วยเนาะของทางอียิปต์
ใช่ครับผมแมลงตัวนี้เขาจะเป็นแบบเหมือนแบบผลักดันดวงอาทิตย์นะครับให้ล่องลอยไปอยู่บนตัวท้องฟ้าอยู่ตลอดเวลานั่นเอง
โอเค ผมขอดู อ๋อก็เลยเราพระอาทิตย์ก็เลยเป็นพระอาทิตย์ที่มีโลโก้ PW
ถูกต้อง
แล้วก็ส่วนอื่นๆก็จะมีพวกพีระมิดสฟิงซ์แล้วก็แม่น้ำไนล์ที่เป็นสัญลักษณ์ที่สื่อถึงประเทศอียิปต์เราก็นำมาครบถ้วนเลยอยู่บนป้ายหนัง
ถูกต้อง ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยบนป้ายหนังเนี่ยเป็นการดึงเรียกว่า character อารยธรรมของอียิปต์โบราณมาใส่เอาไว้นะครับความเชื่อต่างๆด้านนี้ของป้ายเนี่ยจะรวบรวมเทพทั้ง4ของอียิปต์เข้ามาไว้นะครับจะมีตรงนี้นะครับสีฟ้าๆตรงนี้ก็เป็นเทพฮอรัสหรือเทพแห่งท้องฟ้านะครับของอียิปต์นะครับมีเทพลานะครับหรือเทพเจ้าดวงอาทิตย์เทพเจ้าที่เกี่ยวกับการสร้าง
อียิปต์โบราณเนาะ โอเค ครับ ครับผม ครับ
ต่างๆนะครับตรงนี้โอซิริสเทพแห่งเกษตรกรรมพืชพันธุ์นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับเทพเครปิกนะครับ
ครับผม เครปิสีเหลืองนะครับผม
เทพแห่งความนิรันดร์และการเกิดใหม่โดยทั้ง4เทพเนี่ยพอมาอยู่รวมกันเนี่ยก็จะสื่อถึงความอุดมสมบูรณ์นั่นเองนะครับ
เกิดใหม่ ครับผม ครับผมเปรียบเสมือนกางเกงยีนรุ่นนี้ของเราที่อัดแน่นไปด้วย detail
ถูกต้อง
เต็มเปี่ยมเลยรุ่นนี้โอ้โหเป็นผมนับดูเนี่ยใช้สีสกรีนทั้งหมดถึง8สีเลย
เรียกว่าว้าวแล้วก็
เรียกว้าวมากๆ
สวยมากๆนะครับ
ใช่ครับ ตอนนี้ผมเห็นไฟล์ของรุ่นนี้ก่อนที่จะผลิตอะครับผมว่าสวยมากๆแล้วแต่พอผมได้เห็นป้ายหนังของจริงอะสุดจริงๆครับเพราะว่าด้วยสีด้วยจำนวนบล็อกที่มันเยอะครับงานทำออกมาได้ละเอียดมากๆผมมานี่ให้ดูเราสกรีนนำไปสกรีนแล้วก็นำมาปั๊มนี่เป็นบล็อกทองเหลืองที่เราใช้ในการปั๊มครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกางเกงกันดีกว่าครับพี่หนึ่ง
เนี่ยบล็อกของเราคมมากๆครับ ครับผมไปครับ
นี่มา ออกมาด้วยกันถึง 2 แบบครับพี่
สองแบบในมือพี่หนึ่งก็จะเป็นตัวที่ปักตัว arc นะครับหรือว่าลายกระเป๋าหลังเนี่ยเป็นสีฟ้านะครับ
ครับผมตัวนี้จะเป็นตัว
โดย
First Production Run
ใช่โดยตัวนี้จะเป็น first production run นะครับ
ครับผมก็คือ number 1ถึง75 ครับก็จะเป็นการปักลายลูกโซ่นี่เป็นลายใหม่ล่าสุดของเราเลย
ครับผม
ที่เริ่มนำมาใช้กับรุ่นนี้เป็นรุ่นแรกเลยครับ
บนตัว first production run ของ PIGER WORKS เนี่ยส่วนใหญ่นะครับก็จะออกมาเป็นอาร์คฟ้า
อาร์คฟ้าก็จะเป็นเดินลายแต่ว่าครั้งนี้มาในรูปแบบลายปักลายกระเป๋าหลังใหม่
ใหม่เลยนะครับผมนี่
ครับผม ว่ามันสวยเลยนะมันรับกับไอตัวป้ายหนังนะครับป้ายหนังมันจะมี
ใช่ ชุบ
สีฟ้าอยู่เนี่ยมันจะมีสีฟ้าอยู่ผมว่ามันมารับกันสวยเลยส่วนด้านฝั่งของผมนะครับก็จะเป็นในลายผลิตปกติครับซึ่งจะเป็นตั้งแต่
นี่ ครับผม
number 76 เป็นต้นไปครับก็จะเป็นงานปักด้วยลายเดียวกันแต่ว่าปักด้วยสีน้ำเงินเข้มครับ
ครับผม สีน้ำเงินเรียกว่าทั้งสองตัวนี้ใช้คู่สีประจำแบรนด์ของเรานะครับ
ใช่เป็นฟ้ากับน้ำเงิน
มาไว้บนตัว detail arc นั่นเอง
ตอนที่เป็นกางเกงใหม่เนี่ยจะดูกลมกลืนแต่พอเมื่อกางเกงมันเริ่มซีดไปก็จะเห็นสีน้ำเงินขึ้นมาชัดขึ้นมาครับผม
ใครชอบแบบไหนสามารถเลือกแบบนั้นนะครับ
หนักมากเลยข
หนักมากสวย
อแทรกนิดหน่อยหนักจริงๆครับหนักแต่ว่าผ้าเนี่ยมีความนุ่มนะเนี่ยนุ่มเลย
ครับ นุ่ม สำหรับผมเนี่ยนะมันเป็นตัวที่นุ่มสบายมากแม้เขาจะหนักนะครับ
ใช่ผมได้เคยมีโอกาสลองใส่ครับผมตอนแรกก็กลัวว่า 27 ออนเนี่ยมันจะโหมันจะเป็นยังไงแต่พอใส่เอ้ยมันไม่ได้แข็งอย่างที่คิดว่ามันใส่ได้
เป็นไงครับ มันใส่ง่ายใช่ไหมฮะ
ใช่มันใส่ง่ายมันหนามันใส่สนุก
ซึ่งที่เรากำลังรีวิวอยู่เนี่ยตัวนี้เป็นขายาวนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นขาสั้น
ครับผม ก็คือทำทั้งขายาวขาสั้นสำหรับเพื่อนๆที่ชอบ detail รุ่นนี้แต่ว่ากลัวจะแบบขายาวจะอึดอัดไปก็สามารถสั่งเป็นขาสั้นได้เช่นกัน
ขาสั้นได้แล้วเราก็มาต่อกันที่ตัวเนื้อผ้าของตัว 27 GTT รุ่นนี้นะครับผม
ครับผมผ้าตัวนี้เป็น Egyptian Cotton ที่มีความหนาแต่นุ่ม
ครับผม
แล้วก็อีกหนึ่งจุดเด่นก็คือสีครับพี่หนึ่ง
สี
การย้อม indigo ในด้ายยืนเนี่ยด้ายยืนเนี่ยจะการย้อม indigo ในเฉดสีที่มีความเข้มมากๆย้อมหลายรอบทำให้ตัวนี้มีการโฮ
ครับ
indigo เหมาะกับการปั้น fade เลย
มาเขาเรียกว่ามาด้วยคุณสมบัติของตัวเส้นใย cotton จาก Egyptian ที่ดึงดูดสีย้อมได้ดีนะครับ
ใช่ ใช่ Egyptian Cotton เนี่ยนอกจากความนุ่มและอีกหนึ่งข้อดีของมันคือการดูดซึมสี
ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันสามารถดูดซับสี indigo ได้ดีมากทำให้การโฮ indigo เนี่ยดีมากๆ
ครับผมตัวนี้ปั่นเส้นด้ายมาในรูปแบบ straight yarn นะครับก็คือแบบเส้นเรียบนะครับ
ใช่ครับผมทั้งด้ายยืนและด้ายพุ่งครับผมส่วนด้ายพุ่งก็จะเป็นสีขาวตามสไตล์คลาสสิก
สีขาวตามสไตล์คลาสสิกนะครับ
เราจะเห็นว่าเส้นด้ายเนี่ยมีความใหญ่มากๆนะถ้าดูจากเนื้อผ้าใกล้ๆอะครับเส้นด้ายจะมีความใหญ่มาก
ด้วยความ น้ำหนักเยอะผ้าหนาของรุ่นนี้นะครับทำให้ตัวเส้นด้ายเนี่ยต้องปั่นมาเป็นแบบเบอร์ใหญ่
ๆน้ำหนักเยอะครับผม ใช่ เดี๋ยวเราจะทำคอนเทนต์ชั่งน้ำหนักให้ดูด้วยนะครับแต่ตัวนี้หนักจริง
เรียกว่าเดี๋ยวฝากติดตามคอนเทนต์นี้ด้วยนะครับ
ๆใช่ครับ
มีแน่นอนครับชั่งน้ำหนัก
มีแน่นอนมีแน่นอนเรามาดูกันต่อที่กระดุมไหมครับพี่หนึ่ง
กระดุมครับ
นี่ผม
สำหรับความพิเศษของรุ่นนี้นะครับยังมีการดึงนะครับในเรื่องของเทคนิคนะครับมาใช้รวมถึงสื่อถึงอียิปต์อยู่นะครับ
ครับผมก็
กระดุมเม็ดบนนะครับเมื่อมีเป็นผ้าหนาเป็นไงครับ
กระดุม
fat pick
23 ออนขึ้นไปก็จะเป็นกระดุม flat picker ครับ ผมอันนี้เราก็ใช้เป็นกระดุมเนื้อเงินแท้นะครับหล่อแล้วก็ขัดแต่งด้วยมือ
fat pick นี่ผมเห็นมีความรู้สึกมันไม่เหมือนเนื้อเงินเดิมๆนี่อันนี้เราไปทำอะไรมาครับเนี่ย
ใช่อันนี้คือเราไปใช้เทคนิคการพ่นทรายครับให้มันมีกลิ่นมีความด้านๆทรายๆเหมือนกับสื่อถึงพีระมิดสื่อถึงทราย
ครับ
ในอียิปต์เดี๋ยวผมขออนุญาตหยิบอันนี้จะเป็น
อันนี้คือ
กระดุม Fat Picker ของเรานี่พี่หนึ่งเทียบเลยพี่มันมีความเงาอันนี้มีความด้านขึ้น
นี่เดี๋ยวผม ชุบ ว้าว ครับผมนี่ได้
แล้วก็ texture เนี่ยครับเมื่อเราดู texture ใกล้ๆมันจะเหมือน texture ของผิวทราย
ครับผมนี่เทียบกันใกล้ๆนะครับนอกจากตัวกระดุมเม็ดบนนะครับที่เป็นเทคนิคยิงทรายแล้วเนี่ยตัวเม็ดกลางนะครับเม็ดกลางที่เป็นทองเหลืองกลึงนะครับตัวนี้ทองเหลืองกลึงใช้เทคนิคยิงทรายเข้าไปเช่นกันเราจะได้เห็นเนื้อแท้ๆของเขาเลยนะครับ
ครับ ครับผม ครับผม ก็จะเป็นทองเหลืองกลึงแล้วก็นำมายิงทรายก็จะมีความด้านๆขึ้นเนาะ
ครับผมไม่พอแค่นั้น
โอเคแล้ว rivet
rivet ด้วยเดี๋ยวผม
ก็จะเป็นทองเหลืองหล่อและขัดแต่งด้วยมือก่อนจะนำมายิงทรายเช่นเดียวกัน
ใช่
ก็เรียกได้ว่าเป็นครั้งแรกครับที่เราใช้เทคนิคการยิงทรายกับทองเหลืองแล้วก็เงิน
ครับผม
กับกระดุมและ rivet ของเราการตัดเย็บก็ทั้งตัวเนี่ยก็จะใช้เป็นด้ายสีส้มเหลือง
ครับผม
นะครับผมก็เป็นในสไตล์คลาสสิกของเกงยีน
คลาสสิก
PIGER WORKS แล้วก็จะมีขาในที่เป็นสีฟ้าครับก็จะใช้อยู่หลักๆประมาณ3สี
ใช่ครับ
สีฟ้าสีส้มสีเหลือง
นี่ครับตรงจุด coin pocket เห็นไหมครับเห็นนี้เราไม่ได้ลืมกด
ไม่ได้ลืมนะ QC ไม่ได้ลืมนะ
นะครับผม ไม่ได้ลืมกดนะครับในรุ่นนี้ตรงนี้มันจะไม่มีนะครับแต่เราเย็บไว้อย่างแข็งแรง
ใช่เพราะ ใช่ครับผมโดยผ้า
นะครับ
21 นเนี่ยผ้ามันมีความหนาจุดนี้มันจะผ้ามีการทับกันหลายชั้นมันไม่สามารถตอก rivet ลงไปได้
ครับผมนะครับแต่ว่าตัว coin pocket นะครับก็ยังคงเป็นผ้าริมนะครับผ้าริม
นี่ ด้านในก็จะเป็นริมอุ้ยโสสีริมสีริมสวยงามมากครับพี่หนึ่ง
นี่ สีริม ครับผม สีริมนะครับของตัวรุ่นนี้นะครับก็
ครับผม
ยังดึงเอกลักษณ์นะครับที่สื่อถึงตัว cotton มาใช้โดยตัวสีริมผมให้ดูตรงหูข้างนะครับที่เป็น signature หนึ่งของเกงเราก็จะเป็นสีธงชาติประเทศอียิปต์นะครับผม
ชัดๆเลยครับ ครับผม
มีสีแดงดำ
แดงก็จะเป็นดำแล้วก็ตรงกลางก็จะเป็นสีขาวที่เป็นมีขาวแล้วก็มีโลโก้สีทอง
พัน ครับผม
ก็เลยออกมาเป็นสีริมตัวนี้
ถูกต้องนะครับ
โอเคนอกจากริมแล้วมีป้ายแท็บด้วยครับพี่หนึ่ง
ครับป้ายแท็บตัวนี้นะครับเห็นตัวหนังสือของ Piger ของเราเนี่ยตรงนี้
ครับผม
มีสีแดงอยู่นะครับสีแดงเนี่ยตัว
ครับผม
G
ครับ
เนี่ยสื่อถึง Giza Cotton นะครับแล้วก็แดงเนี่ยก็สื่อถึงตัวเนี่ยตัวธงชาติธง
กีซ่าโอเค ดำแดงทองก็เป็นสีในธงชาติอยู่แล้วแล้วก็เรามีการเน้นตัว
ใช่ครับ
G สีแดงซึ่งสื่อถึงกีซ่าคอตตอนนั่นเองอีกหนึ่งความพิเศษผ้ากระเป๋าครับพี่หนึ่ง
ได้ครับ แท็บ ผ้ากระเป๋านะครับเป็นไฮไลท์จุดหนึ่งเลยนะครับบนกางเกงยีนรุ่นนี้นะครับผมนี่แล้วผมมีตัวเนื้อผ้ากระเป๋าด้านใน
ใช่ อันนี้เป็นตัวอย่าง
นี่ครับ
เรามีการสกรีนลายเข้าไปทั้งผืนเลย
ลายแบบนี้แรงบันดาลใจมาไงครับสำหรับตัวนี้
นี่ครับผมนี่ผมเตรียมมาด้วยอันนี้เขาเรียกว่ากระดาษปาปิรุสครับ
นี่เดี๋ยวผมถือเทียบกันดู
ตัวกระดาษปาปิรุสเนี่ยมันเป็นกระดาษเรียกว่าเป็นกระดาษแบบแรกๆของโลกเลยครับนี่เป็นกระดาษของคนในอารยธรรมอียิปต์โบราณซึ่ง
เป็นภูมิปัญญาในยุคอดีต
ใช่ภูมิปัญญาที่ใช้ไม้เนี่ยนำมาขัดสานกันให้เป็นกระดาษเพื่อใช้ในการจดบันทึกเรื่องราว
ทีนี้พูดถึงจดบันทึกเรื่องราวหันด้านนี้นี่บนตัวกางเกงก็จะมีการสกรีนนะครับตัว
ใช่
วันเดือนปีการซักต่างๆ
ใช่เหมือนเป็นการเป็นบันทึกการบันทึกเรื่องราวของเรา
ครับผม
ลงไปนะครับของเกงยีนตัวนี้
เราดึงตัวเนี่ยครับกระดาษปาปิรุสนะครับมาสกรีนอยู่บนตัวเนื้อผ้านะครับ
ใช่ ผมให้ขออนุญาตให้ดูผืนผ้าดั้งเดิมด้านหลังนี่ครับ
ได้เลยครับ มีความเป็นนวลนวล
มันจะเป็นจะเป็นสีนี้แล้วก็เราสกรีนลายนี้ลงไปเลย
ลายกระดาษปาปิรุส
ใช่แล้วก่อนจะสกรีนลายของตัว artwork ไปด้วยนะครับผมเรียกว่าโอ้โหหลากหลายขั้นตอน
ตัว
detail
เทพเครปริ
จัดเต็มจัดแน่นแน่นอนครับรุ่นนี้โอเคครับก็น่าจะครบถ้วนครับพี่หนึ่งสำหรับ
ใช่ครับผม
การรีวิว detail ครับพี่เพื่อนๆที่ฟังมาถึงตรงนี้ก็อยากจะรู้แล้วครับว่าโอเคมันมีการเปิดรับยังไงกี่ตัวอะไรบ้างครับ
โดยสำหรับตัวกางเกงยีน 27GTT นะครับในรูปแบบ First Production Run 75 ตัวนะครับอาควาตัวนี้สำหรับตัวขายาวนะครับราคา
ครับผม
9,250 บาทนะครับแล้วก็ขาสั้นนะครับก็อยู่ที่
ครับ ครับ
7,250 บาทนะครับ
ผลิตทุกทรงทั้งขายาวและขาสั้นยกเว้น number 2B กับ number 10
ใช่ครับเปิดให้จองแบบเป็นทางการนี้ครับในวันที่
ครับผม
2 เดือน 7 นี้นะครับ
2 เดือน 7 เวลา 10 โมงตรงครับผมเริ่มตั้งแต่
ถูกต้องครับ
10 โมงตรงก็เตรียมกันไว้ได้เลยครับแล้วก็หลังจากที่หมดตัว 75 ตัวแรกครับก็จะเข้าสู่ลายผลิตปกติก็จะเป็น detail นี้ครับในราคาเท่ากัน
และเพื่อนๆที่สนใจนะครับสามารถเข้ามาชมตัวจริงนะครับที่ถ้ำหมูเสือนะครับที่นนทบุรีพิบูลสงคราม 22 แยก 16 ได้หรือติดต่อเข้ามาทางช่องทาง Official Page
ใช่ครับช่องทางออนไลน์ต่างๆของเราได้เลยครับผม
ครับผม
ก็สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับผม